มาเขียน dolly eye กันจ้าแบบ step by step จับมือทำเริ่มเราต้องทำให้ตาบนกับตาล่างเนี่ยมันลิงก์กัน ก็จะใช้สีอ่อนที่เราลงตาบนอะมาลงขอบตาล่างด้วย แล้วถ้าเราเขียนแค่ dolly eye เปล่าๆแล้วไม่เขียนขอบตาล่างอะมันจะแบบลอยๆ แปลกๆ ใช่ไหม ก็ให้ใช้อายแชโดว์สีเข้ม สีน้ำตาลเข้ม หรือใช้ดินสอเขียนคิ้วก็ได้ มาเขียนขอบตาล่างครึ่งหลังก่อน ถ้าใครอยากได้ความคมก็ลงครึ่งหน้าด้วย เห็นไหมขอบตามันก็จะมีเงาไม่ดูลอยๆ แล้ว แล้วเงา dolly eye อ่ะก็ใช้สีเข้มกับแปรงหัวตัดได้เลย ก้มหน้านิดนึงแล้วก็ยิ้ม เห็นป่าว่ามันจะมีร่องลงไป แต่อย่าเขียนตรงร่องเลย เพราะว่ามันจะทำให้แบบใต้ตาดูปูดเยอะเกิน เถิบขึ้นมานิดนึง แล้วก็เขียนลงสีตรงกลางแล้วก็เบนออกไปข้างๆ สีมันก็จะฟุ้งๆแบบนี้ แต่ถ้าเราใช้ดินสอเขียนคิ้วมันก็จะเป็นเส้นที่ชัดขึ้น ลงให้ dolly eye เนี่ยมันดูปูดขึ้น ถ้าอยากให้ชัดๆ ก็ลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อน เน้นลงตรงกลางนะ แล้วเราค่อยเกลี่ยออกไปข้างๆ ใครไม่มีแท่งๆแบบนี้ก็ใช้คอนซีลเลอร์กับแปรงอย่างเงี้ยก็ได้ ปิดด้วยลง shimmer วิงวิงแค่ตรงกลางนะ นี่เราก็จะได้ dolly eye และเบลกรุบ